แจ๊สชวนชื่นก่อนหน้านี้โดนลูบเป้า ล่าสุดคุณผู้ชมฮะแจ๊สชวนชื่นโดนอีกแล้ว คราวนี้โดนน้ำแข็งปาใส่หน้าแบบนี้เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อยครับ
ค่ะ
ใส่กันให้เต็มที่ ใครปาน้ำแข็ง หยุดเลย ใครปาน้ำแข็งขึ้นมา ปาเพื่ออะไรวะ ไม่รู้ใครปาไม่ใช่ใครปา กูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วย โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเรียกว่า ช็อต feel เลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมฮะคือหลายคนคงคิดว่าแจ๊สเล่นมุกอะไรหรือเปล่าจังหวะนี้คุณผู้ชมดูดีๆฮะกำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีครับ
ค่ะ
มีคนปาน้ำแข็งใส่แจ๊สนี่ จนแจ๊สต้องบอกให้วงดนตรีหยุดเล่นไปก่อน
ใครปาน้ำแข็งขึ้นมา
เฮ้ยแล้วก็ถามว่าเมื่อกี้ใครปาน้ำแข็งใส่กูวะ
ปาเพื่ออะไรวะ
นี่ขนาดข้างล่างเขามีกาดเต็มเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ใครปาไม่ใช่ใครปา
ยังมีคนทำอ่ะ
เนี่ยพยายามถามว่าใครปาใครปา จังหวะนั้นคนที่อยู่ข้างล่างก็คงจะเฮ้ยแจ๊สมันจะเล่นมุกอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยเราฟังอยู่ทำไปทำมาแจ๊สโมโหจริงๆฮะ
กูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วยสัตว์ คุยเหี้ย กูไม่รู้ใครนะตรงเนี้ยกูไม่รู้
แล้วก็ บอกว่าขอจบการแสดงลงจากเวทีทันทีฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือคนที่ดูการแสดงอยู่ก็ถึงขนาดว่าเฮ้ย
โอเคครับอ่ะไปครับใครครับ
ตกใจเลยทีเดียวเต้นๆกันอยู่สนุกๆฮะต้องหยุดการดูครั้งนี้ของแจ๊สไปเลยทีเดียวฮะ
มาตรงนี้ใครฮะ อะไรฮะ โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เนี่ย แจ๊สก็บอกเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไปเลย ลงเวทีเลย
คือแจ๊สก็ฟิลขาดไงโมโหครับที่มีคนมาปาน้ำแข็งใส่เขาแบบนี้อะถ้าเป็นเราคุณเอเป็นผมโกรธไหมก็คงโกรธอะถูกไหม
ค่ะ ก็เคืองอ่ะคือมันอันตรายนะถ้าหากว่าคุณน้ำแข็งก้อนที่คุณปามันก้อนใหญ่มากโดนหัวเขาก็แตกได้
ใช่บางคนบอกว่าเขาไม่ให้ความสุขกับคน
ค่ะ
คนไม่กี่คนเนี่ยทำให้งานมันกร่อยไปเลยทีเดียวฮะ
ค่ะ
คนมาเที่ยวงานสงกรานต์กันแบบนี้กำลังสนุกสนานแล้วดูสิบางคนมารอฟังแจ๊สร้องเพลงใช่ไหม
ใครปาน้ำแข็งขึ้นมา ปาเพื่ออะไรวะ
แล้วเล่นไม่กี่เพลงก็ต้องลงจากเวทีกันไปครับ
ไม่รู้ใครปาไม่ใช่ใครปา
สุดท้ายพอแจ๊สถามว่าใครปาไม่มีใครยอมรับเนี่ยแจ๊สก็ลงจากเวทีทันทีครับ
กูให้เกียรติพวกมึงนะ
ค่ะ
แต่ยังไม่วายตอนที่กำลังเดินลงเวทีเจอคนข้างล่างเนี่ยปาน้ำแข็งใส่อีกรอบนึงฮะคุณผู้ชมฮะ
มึงให้เกียรติกูด้วยสัตว์
ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่าด้วย
กูไม่รู้ใครนะตรงเนี้ยกูไม่รู้
ไม่รู้สิเพราะว่ามันชุลมุนวุ่นวายมากคนอยู่ข้างล่างอ่ะไอ้กล้องมันก็คงไม่ได้จับตลอดเวลาอยู่นะถูกไหมคงก็จับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับอ่ะไปครับใครครับ
เฉพาะตอนที่แจ๊สเล่นคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีฮะ คือแฟนๆเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกของแจ๊สดีฮะเป็นห่วงด้วยบอกว่าเฮ้ย
มาตรงนี้ใครฮะ อะไรฮะ โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่แจ๊สโดนแบบนี้ ก่อนหน้านั้นจำได้ไหมแจ๊สไปเล่นที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งและโดนลูบเป้า
จำได้สิเมียยังโพสต์ว่าทั้งคนรูปทุกคนให้รูปเลยตอนนั้นนะจำได้
แต่ตอนนั้นแจ๊สยังแบบว่ายังพูดติดตลกไว้อยู่แต่รอบนี้โดนหนักฮะล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะแจ๊สออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศตอนเริ่มคอนเสิร์ตฮะที่เจ้าตัวบอกว่า
ค่ะ
กูเป็นตลกแต่กูไม่ใช่ตัวตลกของใครนะ เนี่ยฮะแสดงถึงว่าแจ๊สเนี่ยยังโกรธอยู่ครับแฟนคลับก็ไปให้กำลังใจกันเยอะเลยแล้วก็ต่อว่าคนที่ปาน้ำแข็งใส่แจ๊สฮะ บางส่วนเนี่ยบอกว่าแจ๊สทำถูกแล้วที่เดินลงจากเวทีทันทีฮะแล้วก็เคารพการตัดสินใจของแจ๊สนะฮะเข้าใจความรู้สึกดีที่แจ๊สโดนแบบนั้น
ใครปาน้ำแข็งขึ้นมา
ส่วนน้องแจงครับเมียของแจ๊สเองเนี่ยก็ออกมา
ปาเพื่ออะไรวะ
ฟาดแรงเหมือนกันครับบอกว่าเฮ้ยไอคนที่ทำแบบนี้เป็นคนดูที่เสียมารยาทนะ เขียนร่ายยาวเลยทีเดียวฮะบอกว่าฟังนะถ้าพกเงินมากินเหล้าและแสดงความกลางหรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ให้บอกเพื่อนฝากเพื่อนดูแลถ้าไม่ให้เกียรติคนอื่นโดยการปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวทีมึงนอนอยู่บ้านเถอะ
อืม
โอ้โหพูดแบบนี้เลยอ่ะก็เข้าใจเขาอะถูกไหมก็ผัวเขาโดนปาน้ำแข็งใส่อะดีไม่หัวแตกไม่บาดเจ็บอะไรก็บุญแล้วฮะ
อืม อืม ค่ะ
ตอนหลังฮะคุณผู้ชมฮะแฟนคลับก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยทีเดียวแล้วก็บอกว่าอยากให้คนปาน้ำแข็งใส่แจ๊สเนี่ยออกมายอมรับผิดเถอะคือตอนนี้หลายๆคนก็พยายามจะไปค้นหาอยู่ฮะว่าใครเนี่ยเป็นคนปาน้ำแข็งใส่แจ๊สกันแน่ซึ่งโดยรวมสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ควรทำแบบนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นห่วงศิลปินจริงๆนะคุณเอคุณผู้ชมฮะว่าหลังจากนี้ไปอ่ะเขาจะต้องระวังตัวเองกันขนาดไหนอะนะ
ค่ะ พฤติกรรมแบบนี้มันบ่อยอ่ะไม่รู้เป็นพวกพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่าแต่คิดว่าคุณแจ๊สน่าจะพอรู้นะว่าใครเป็นคนปาเพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องปุ๊บก็คือจ้องไปที่จุดจุดเดียวแต่เพียงแต่ไม่พูดให้คนที่ทำมา
ใครปาน้ำแข็งขึ้นมา ปาเพื่ออะไรวะ
แสดงตัวแต่สุดท้ายกล้าทำแต่ไม่กล้ารับงานนี้ก็เลยคือกล่อยกันไปหมดนะคะแต่ว่าคนพิษณุโลกเขาไม่มีใครโกรธนะที่คุณแจ๊สลงก่อนมีแต่คนบอกเห็นด้วยนะไม่อย่างนั้นพวกนี้ก็ได้ใจแล้วก็ทำร้ายศิลปินกันไป
ไม่รู้ใครปา ไม่ใช่ใครปา กูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วยไอ้สัตว์